พามาตลาดพี่น้องสวัสดีครับ หาเลาะเบิงตลาดสี่มุมเมืองมาหาเลาะเบิงโซนกล้วยครับ โซนกล้วย ครับมีกล้วยน้ำว้ามีกล้วยหอมนะครับ พามาเดินดูโซนกล้วยนะครับโซนนี้ขายกล้วย ขายกล้วยขายกล้วยไข่กล้วยหอมมีหมดครับ เป็นโซนกล้วย กล้วยกล้วยครับ ฮะ
บ่ไหว บ่ไหวหรอก
กล้วยแล้วก็ขนุนครับ รอเบิ่งไปทางเจ้าพุ่นนะ อันนี้ก็ จะเป็นโซนกล้วยครับ มีกล้วย นะครับ มาใหม่ๆก็มีครับ กล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้าครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยครับที่จะมาลงใหม่ๆครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนุนครับ ขนุนลูกใหญ่ๆใบโตๆครับ พาพี่น้องมาเที่ยวตลาด อันนี้เป็นโซนกล้วย กล้วยกล้วย กล้วยพามาเที่ยวตลาดสี่มุมเมือง กล้วยกล้วย ตลาดสี่มุมเมือง หาเบิ่ง ของไปขาย อันนี้ก็จะเป็นโซนกล้วย จะมีกล้วยสุกนะครับ แล้วก็มะละกอสุกครับ ก็จะเป็นโซนกล้วย กล้วยกล้วยครับ ที่ตลาดสี่มุมเมืองครับ มาหาเลาะซื้อของไปขายครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยครับ สำหรับคลิปต้นกล้วยครับ ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม โซนกล้วยตลาดสี่มุมเมืองครับผม